ในประเทศไทย โรคกระจกตาพิการเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยตาบอด พบว่ามีมากเป็นอันดับ2รองจากต้อกระจก และวิธีการรักษาให้ผู้ป่วยกลับมามองเห็นดังเดิม คือการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตา โดยใช้กระจกตามนุษย์ด้วยกันเท่านั้น การผ่าตัดจึงจะได้ผล จากสถิติความต้องการดวงตาของจักษุแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆ มีความจำนงจองดวงตาที่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ปัจจุบันมีความต้องการปีละ 1,200 ถึง 1,500 ดวง แต่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยจัดหาและบริการให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้น ทำให้ผู้ป่วยขึ้นทะเบียนรอดวงตามากกว่า 8,125 ราย ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยจึงจัดการอบรมเทคนิคการเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคดวงตา การเจรจาและจัดเก็บดวงตาขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ผู้แทนในเครือข่ายโรงพยาบาล เหล่ากาชาดจังหวัด และอาสาสมัคร ได้เรียนรู้คุณค่าของการบริจาคดวงตา การคัดเลือกดวงตา และเทคนิคการให้ข้อมูลเชิญชวนประชาชนบริจาคดวงตา รวมถึงฝึกปฏิบัติการจัดเก็บดวงตาและการตัดแยกกระจกตาอย่างถูกต้องและถูกวิธี พร้อมปรับเปลี่ยนความคิดของประชาชนให้มีความรู้ความเชื่อและความเข้าใจเกี่ยวกับการบริจาคดวงตา เพื่อผู้ป่วยที่รอคอยความหวังจะได้รับการผ่าตัดและกลับมามองเห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง